สวัสดีครับผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับนะฮะ การเกษตรเฮฮาบันเทิงครับวันนี้ นำมายังสวนสมุนไพรของคุณดักแด้เชิญยิ้มครับนะหรือว่าดักแด้กระโปรงแดงนี่ ก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับนะในด้านสมุนไพร พอจะรู้บ้างแล้วก็ได้ประสบการณ์จากตัวเขามา นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปตรงนู้นดีฝ่านะฮะตรงนี้มันจะถ่ายยากหน่อยนะฮะอ่าเดี๋ยวจะพาไปนู่นวัดวันนี้มีข้อมูลมาครับนะฮะ สมุนไพรฮาวานงอกนะฮะฮาวานงอกก็มาจาก เวียดนามแล้วกันนะหลายปีหลายปีหลายปี อ่าหลายปีครับนะหลายปีอ่าตรงนี้ชัดไหม นี่ยังไม่ชัดเดี๋ยวมานี่ นี่ชัดไหมล่ะ แดดเช้าครับวันนี้วันที่สามสิบ วันจันทร์ที่สามสิบเช้านี่ประมาณโมงเศษๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะไม่ชัดกัน เออผมว่าหลบแดดเดี๋ยวนู้นมาเจออันนี้ไม่เป็นไรครับมาดูกันไป ท่านคงรู้จักกันแล้วล่ะทีนี้ สรรพคุณเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบวันนี้วูบวาบนะครับขอพระอภัยมณี อ่า นี่ เอ๊ยังไงดีนะจ๊ะสุดที่รักจ๋า อ่าตามที่ผมนะครับเป็นหวัดคนที่เป็นหวัดไม่ใช่ออยเจ็บคอนอนไอกินได้เลย เช้าสามใบเย็นสามใบอ่ะนะฮะรสจืดนะฮะ แล้วก็ ข้ออักเสบ ข้ออักเสบนะครับนะฮะ ลำไส้อักเสบ นะฮะ แล้วก็คนที่เป็นน้ำเหลือง ผมเคยพูดไปในวิดีโอผมแล้วคนที่เป็นน้ำเหลืองประเภทรถชนมามอเตอร์ไซค์ล้มมาหกล้มมาตกต้นไม้มาไปหาหมอมาก่อนแล้วก็ ถ้าน้ำเหลืองมันออกมาแล้วแผลไม่แห้งก็มากินอันนี้รับประกันได้ครับ รุ่งขึ้นเช้าสองสามวันนี้รับพอเปินปอฮะ ป้องกันหวัดโรคน้ำเหลืองเออแล้วโรคโรคตาครับฮะ ตาแดงตาต้ออะไรพวกนี้เขาช่วยได้ครับเพราะเป็นสมุนไพรนะฮะ แล้วก็คนที่ชอบไอก่อนนอนนะฮะ แล้วที่ผมเคยพูดไว้ว่า เมื่อก่อนนี้ น้องเขาเป็นมะเร็งเขาขับรถมาหาผมก็บอกกินใบนี่แล้วอะ ประมาณสี่ห้าปีที่แล้ว แล้วมันไม่ปวดโรคมะเร็ง ก็ว่างก็หากันไปหากันไว้ทาน ฮาวานงอกหรือว่าพญาวานอนนะครับนะอ่ะดูกันไว้ นะครับนะฮะวันจันทร์วันนี้ให้ข้อมูล หาข้อมูลให้ปักชำง่ายครับยอดปักชำง่ายๆ อ่ายอดปักชำง่ายๆผมก็ปักชำไว้นะนี่คือนี่ปักชำ อันนี้ปักชำต้นมันโตแล้ว มีหมดมานี่มีหมดนะครับนะแล้วก็เรื่องจริงนะมาลงมะเร็งเนี่ยนะผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะ มันก็พอได้แต่ตัวนี้ปักชำไว้ครับฮะถ้าใครไม่มีจริงๆเนี่ยบ้านผมอยู่รามอินทรากมแปดนะครับรามอินทราซอยสี่สิบหกจำไว้ ผมมีต้นขนาดนี้แจกนี่ต้นขนาดนี้แจกเดี๋ยวดูนะผมจะออกมาไว้ให้ นี่ต้นขนาดนี้แจก มาเลยมีอย่างน้อยก็อ่ะ มาสักคนละอย่าให้เกินสองต้นนะครับคนละต้นสองต้นเดี๋ยวไปขยายพันธุ์ได้คือตัดตัดยอดดีแล้วปักชำแป๊บเดียวครับนะฮะปักชำนะผมให้คนละสองต้นถ้าใครมาที่สวนดักแด้เชิญยิ้มนะ อ่ะ โอเคครับเกษตรเฮฮาบันเทิงวันนี้ก็เฮฮาปาร์ตี้วันนี้ก็ขอจบด้วยแง่นี้แล้วกันนะจ๊ะ อ่ะ นี่ไหมปักชำง่ายๆครับนี่คือแปะตำปึงอีกหน่อยจะวิจารณ์ให้ฟัง แปะตำปึงเนี่ยโรคข้อขาดีแต่อันนี้ก็โอเคนะข้อขาอักเสบเนี่ย ไอ้ฮาวานงอกเนี่ย วานพญาวานนอนเนี่ยสุดๆเลยครับนะโอเคครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ดักแด้เชิญยิ้มนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ้างก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะน่ารักทุกคนขอให้รวยๆครับ วันนี้สามสิบวันจันทร์สามสิบ พรุ่งนี้ก็ เออวันนี้เท่าไหร่ล่ะอ่ะ สามเบ็ดวันนี้สามเบ็ดใช่ไหมวันจันทร์สามเบ็ดขออภัยครับวันนี้วันจันทร์สามเบ็ดพรุ่งนี้วันที่หนึ่งขอให้ถูกหวยทุกคนนะครับ <laughs>